สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ หากท่านมีอาการของโรคเหล่านี้ แนะนำว่าควรหามะเขือพวงมากินโดยด่วนครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วัฒนธรรมในการรับประทานอาหารของคนไทย ก็มีเสน่ห์ในการปรุงแต่งไม่ใช่แค่รสชาติ แต่ยังคำนึงถึงการตัดรสเสริมรส หรือการทำหน้าที่ของอาหารนั้นๆด้วย มะเขือพวงจึงเติมเสน่ห์ในเมนูอาหารไทยอย่างลงตัว คนไทยในสมัยโบราณทราบถึงสรรพคุณของมะเขือพวงกันเป็นอย่างดีครับ เราจึงได้เห็นอาหารหลากหลาย ที่มีมะเขือพวงเป็นส่วนผสมเสมอเพื่อประโยชน์ในด้านสรรพคุณ ยกตัวอย่างเช่นแกงเขียวหวานที่มีทั้งกะทิเป็นส่วนผสมหลัก หากกินเยอะก็อาจจะมีไขมันสะสมมากจนเกินไป แต่เมื่อมีมะเขือพวงอยู่ด้วย จะช่วยในการลดปริมาณของไขมันลงได้ งานวิจัยในปัจจุบันบ่งชี้ว่ามะเขือพวงช่วยในการย่อยอาหารได้ดีครับ ช่วยลดระดับของน้ำตาลในเลือด จึงมีการนำไปใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมากยิ่งขึ้น และแทบไม่น่าเชื่อครับว่ามะเขือพวงนั้นจะมีสรรพคุณในการรักษาโรคมากมาย ไปดูครับ เริ่มจากข้อที่ 1 มะเขือพวงนั้นมีสารแพคตินสูง เมื่อเทียบกับมะเขือชนิดอื่นๆ ซึ่งเป็นสารละลายน้ำได้ครับ จึงมีคุณสมบัติในการดูดซับไขมันส่วนเกิน และอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรต ข้อที่ 2 มะเขือพวงนั้นมีสรรพคุณในการรักษาระดับของน้ำตาล สารแพคตินในมะเขือพวงยังมีคุณสมบัติในการช่วยให้ลำไส้ดูดซับแป้งและน้ำตาลที่ย่อยแล้วได้ช้าลงครับ จึงทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดไม่ขึ้นสูงเร็วจนเกินไป ซึ่งดีต่อคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ข้อที่ 3 มะเขือพวงนั้นมีเส้นใยอาหารอยู่มากครับ มากกว่ามะเขือชนิดอื่นๆทำให้สามารถดึงน้ำไว้ได้มาก พอที่จะทำให้อุจจาระนิ่ม ส่งผลให้การขับถ่ายสะดวก ไม่เกิดอาการท้องผูก กระตุ้นให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ข้อที่ 4 สรรพคุณของมะเขือพวง ช่วยในการฟื้นฟูร่างกายได้ครับ โดยสารสำคัญอีกชนิดหนึ่งในมะเขือพวงก็คือสารไฟโตนิวเทรียม ซึ่งมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาทำงานได้อย่างปกติ จากภาวะขาดสารอาหาร ข้อที่ 5 มะเขือพวงมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ โดยเฉพาะสารสกัดจากมะเขือพวงนั้น พบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยในการป้องกันการอักเสบแบบเฉียบพลันได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 6 มะเขือพวงแก้อาการไอ หากมีอาการไอมีเสมหะ ให้กินมะเขือพวงเป็นประจำครับ จะช่วยในการบรรเทาอาการเหล่านั้นลงได้ เพราะมะเขือพวงมีสรรพคุณคล้ายกับมะแว้งต้นและมะแว้งเครือ ข้อที่ 7 ประโยชน์ของสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในมะเขือพวงนั้น ช่วยในการชะลอวัย ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ข้อที่ 8 มะเขือพวงเป็นยานอนหลับชนิดอ่อนๆได้ครับ เพราะมะเขือพวงนั้นช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ทำให้หลับง่าย หลับสบายขึ้น ข้อที่ 9 ในอินเดียกินผลเพื่อบำรุงตับครับ ช่วยบรรเทาอาการของโรคแผลในกระเพาะอาหาร ขับปัสสาวะ ช่วยย่อย และช่วยให้ผ่อนคลายความง่วงนอน บำรุงตับ ใช้สารสกัดจากต้นมะเขือพวง แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย และทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ใช้ผลอ่อนในการบำรุงกำลังให้ร่างกาย ส่วนผลแห้ง หุงน้ำมันเล็กน้อย บดเป็นผงกินครั้งละ 1 ช้อนชา ลดอาการไอและขับเสมหะ เรียกได้ว่ามะเขือพวงนั้นมีประโยชน์เกินตัวจริงๆครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับประทานมะเขือพวง หรือนำมะเขือพวงไปปรุงเป็นอาหารอะไรที่ท่านชื่นชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ